สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ3ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะเน้นวัดดวงกองสลากนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ3ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะเน้นวัดดวงกองสลากนะสถิตินะคะทั้งหมด10งวดนะคะต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกแบบนี้นะคะว่าเป็นการนะคะจับหลักร้อยนะคะหลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะมาจับคู่ชุด3ตัวบนนะคะเน้นวัดดวงกองสลากนะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะจะพิจารณา นำไปเสี่ยงนะคะก็ต้องเลือกตัดสินใจ ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ395นะคะ139หน่วย5นะคะงวดต่อมาออก603นะคะ160หน่วย3นะคะงวดต่อมา626นะคะ162หน่วย6นะคะงวดต่อมาออก481นะคะ148หน่วย1นะคะงวดต่อมาออก598นะคะ159หน่วย8นะคะงวดต่อมาออก116 101 11หน่วย6นะคะงวดต่อมาออก690 169หน่วย0งวดต่อมาออก593 159หน่วย3งวดต่อมาออก504นะคะ150 0หน่วย4นะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะออกมาที่503นะคะ150 0หน่วย3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะทั้งหมด2งวดนะคะ หลักร้อยนะคะเราจะใช้หลักแสนบวก10บน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก3นะคะเท่ากับ5นะคะ เราจะได้หลักร้อยนะงวดนี้นะคะก็คือ5สูตรหลัก10นะคะเราใช้หลักหมื่น3ครั้ง10บน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่5 9บวก9เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก5นะคะ เท่ากับ0นะคะเราจะได้หลัก10นะงวดนี้นะคะก็คือ0หลักหน่วยนะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น ร้อยบน2ครั้ง10บน10ล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่7 5บวก3เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก7นะคะเท่ากับ4นะคะเราจะได้นะคะหลักหน่วยนะงวดนี้นะคะก็คือ4จับคู่ชุดนะคะ2ตัวบนนะคะ1คู่ชุดก็คือ0 4จับคู่ชุด3ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะก็คือ5 0 4นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่504นะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูงวดที่ผ่านมานะคะหลักร้อยนะคะ5บวก0เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก3นะคะเท่ากับ5เราจะได้หลักร้อยนะงวดนี้นะคะก็คือ5หลัก10นะคะเราใช้หลักหมื่น3ครั้ง10บน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกครั้งที่5โอ้แอดก็ลืมเนาะ ว่าแอดบอกสูตรไปแล้วนะคะโทษทีนะคะ3บวก0เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก5นะคะเท่ากับ0เราจะได้หลัก10นะงวดนี้นะคะก็คือ0หลักหน่วยนะคะ5บวก1เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7นะคะเท่ากับ3เราจะได้นะหลักหน่วยในงวดนี้นะคะก็คือ3จับคู่ชุดนะคะ2ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะก็คือ0 3จับคู่ชุด3ตัวบน1คู่ชุดนะคะก็คือ5 0 3นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่503นะคะเสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้นะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆสมาชิกอีกทีหนึ่งนะคะว่าสูตรเนี่ยเป็นการจับนะคะหลักร้อยนะคะตัวเดียวนะคะหลักสิบตัวเดียวนะคะหลักหน่วยตัวเดียวนะคะแล้วก็เอามาจับเป็นคู่ชุดนะคะ3ตัวบนนะคะ จากการนะคะคาดเดาล้วนๆเลยนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะจากความชอบส่วนตัวด้วยนะคะฉะนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมา 100% นะคะขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกนะคะว่าถ้าชอบนะก็นำไปเสี่ยงถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ หลักร้อยของเราในงวดนี้นะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก3นะเท่ากับ3หลักร้อยนะงวดนี้นะคะได้ที่3หลัก10นะคะ9บวก0เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก5นะคะ เท่ากับ0นะคะเราจะได้หลัก10นะงวดนี้นะคะก็คือ0หลักหน่วยนะคะ4บวก3เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก7นะคะเท่ากับ8นะคะเราจะได้หลักหน่วยนะงวดนี้นะคะก็คือ8จับคู่ชุดนะคะ2ตัวบนนะคะ จับคู่ชุด2ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะก็คือ คู่ชุด08นะคะจับคู่ชุด3ตัวบนนะคะ1คู่ชุดนะคะก็คือ308นะคะ3ตัวบนนะคะในงวดนี้นะคะ แอด เลือกนะคะจากการคาดเดานะคะตามความน่าจะเป็นนะคะแล้วก็เลือกจากนะคะความชอบส่วนตัวนะคะก็คือ308นะคะเสร็จแล้วเนี่ย2ตัวบนนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ08นะคะ เน้นวัดดวงกองสลากนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงโดยตรงเพื่อนเองนะคะถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันนะคะ วางด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ308นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะถ้าใครคิดว่า308เนี่ยไม่ได้อยู่นะในชุดที่ คิดว่าน่าจะมา3ตัวบนนะคะก็ให้เลือกนะคะ ตัดทิ้งไปนะคะแต่ว่า308เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกอาจจะสงสัยแอด308นะมันอยู่ในนะคะเลขดับนะคะ3ตัวบนนะคะที่แอดลงสูตรให้เป็นแบบแบ่งข้างนะคะทำไมแอดเอามาเป็นตัวเด่นนะคะต้องบอกว่านะคะ ชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะความชอบส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ดูจากหลายๆสูตรนะคะดับชนเด่นก็ยังให้เลือกที่เด่นอยู่นะคะก็เลยมาเป็นคู่ชุดนะคะเน้นวัดดวงในงวดนี้นะคะ308นะคะแล้วก็2ตัวบนนะคะ08นะคะถ้าเพื่อนๆซื้อนะคะก็อยากให้ซื้อกลับด้วยนะคะระหว่างตัวที่เป็น0880ชุดนี้นะคะอยากให้ซื้อกลับตัวด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกนะคะถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปซื้อแค่นั้นเองนะคะไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมานะคะ 100% นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ